ยังอยู่ที่บึงกาฬอยู่นะ
ค่ะ
เมื่อกี้เราไปดูข้าวไรเบอรี่ใช่ไหม
วันนี้จะพาไปดูอะไรต่อคะตอนนี้
ตอนนี้จะเป็นการจัดโครงการธงฟ้าเพื่อประชาชนบ้าง
ค่ะ
นะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับจัดโครงการธงฟ้าช่วยประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งที่จังหวัดบึงกาฬนะครับเราไปติดตามชมเรื่องนี้กันเลยนะครับ นางสาวชุติมาบุญยประภัสนะครับท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับนางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรักนะครับอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และก็นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬครับก็ได้ร่วมกันเปิดโครงการธงฟ้าเพื่อประชาชนลดค่าครองชีพให้ประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่บ้านอู่คำหมู่ที่ 7 ตำบลศรีวิไลอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ
โครงการธงฟ้าช่วยภัยแล้งนะคะเป็นความร่วมมือระหว่างกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์กองทัพบกแล้วก็กระทรวงมหาดไทยนะคะในการเยียวยาผลกระทบจากภัยแล้งจังหวัดบึงกาฬโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดจะได้ออกจำหน่ายสินค้าราคาถูกให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบภัยแล้ง4อำเภอนะคะมีอำเภอเซกาอำเภอบึงโขงหลงอำเภอโซ่พิสัยแล้วก็ที่อำเภอพรเจริญค่ะสำหรับสินค้าที่นำมาขายแบ่งเป็นสินค้า4รายการก็จะมีข้าวสารเป็นข้าวหอมมะลินะคะขนาด5กิโลกรัมจำหน่ายในราคาถุงละ120 บาทน้ำมันพืช1ลิตรราคาขวดละ30 บาทน้ำตาลทราย1ถุงนะคะราคาถุงละ15 บาทไข่ไก่ราคาแผงละ70 บาทส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะอีก8รายการก็คือมียาสระผมสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกน้ำยาล้างจานปลากระป๋องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็น้ำปลานะคะนำมาขายในราคาถูกกว่าท้องตลาด 30-50% ทีเดียวค่ะ แหมหิ้วกันไป คนละไม้ละมือเลยนะคะ